สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผีเร้นลับ ที่นี่คือโลกของเรื่องราวลี้ลับและเสียงกระซิบจากความมืด พร้อมหรือยังที่จะฟังเรื่องต่อไป
อุมดาคีมีสภาพภูมิประเทศแวดล้อมด้วยภูดอยสูงสลับซับซ้อนและมีลำห้วยไหลผ่านประชากรในหมู่บ้านประกอบอาชีพปลูกข้าวไร่ทำสวนและหาของป่าบ้านทุกหลังเลี้ยงหมูเอาไว้ทำอาหารและเซ่นไหว้ผีตามประเพณีในวันเทศกาลบ้านอุ่มดาคีอยู่เชิงดอยสูงที่รกชัดเต็มไปด้วยหมู่แมกไม้ดอยรอบหมู่บ้านเป็นที่อาศัยของสัตว์นานาชนิดกลางคืนยามดึกสงัดมักจะได้ยินเสียงร้องแว่วมาเสมอชาวบ้านอุ่มดาคีมีวิถีชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติป่าดงพงไพรอย่างผาสุกไม่เคยมีเหตุร้ายใดๆมาเบียดเบียนแต่แล้วในวันหนึ่งจู่ๆก็บังเกิดเรื่องระทึกขวัญขึ้นภายในหมู่บ้านประมาณหลังเที่ยงคืนลุงบือซึ่งเป็นหัวหน้าบ้านกับป้าวาพอภรรยาซึ่งกำลังนอนหลับอยู่ต่างผวาตื่นเพราะได้ยินเสียงหมูร้องหวีดคนทั้งสองจึงลุกขึ้นชะโงกหน้ามองไปทางคอกหมูซึ่งกำลังมีเสียงดังโครมครามโครมครามทันทีที่ได้เห็นพลันก็ต้องใจหายวาบตกตะลึงตัวสั่นเทาแทบไม่เชื่อในสายตาเพราะท่ามกลางแสงจันทร์และม่านหมอกสลัวนั้นเสือโคร่งใหญ่ลายพร้อยตัวหนึ่งกำลังลากหมูออกไปจากคอกแวบเดียวเท่านั้นมันก็หายลับไปป้าวาพอได้สติก่อนหวีดร้องขึ้นอย่างตื่นตระหนกว่าเสือเสือเข้าบ้านเสือคาบหมูไปแล้วลุงบือได้สติขวาปืนแก๊ปที่พิงอยู่ข้างฝาเปิดประตูวิ่งออกไปยืนหน้าชานเรือนแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าดังเปรี้ยงเสียงปืนลั่นสนั่นไปทั่วหมู่บ้านกลางพงไพรยิงแล้วก็ตะโกนขึ้นว่าเสือเข้าบ้านข้าเสือเข้าบ้านข้าโว้ยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่น้องทั้งหลาย พักเดียวเท่านั้นคนในหมู่บ้านทุกหลังก็แตกตื่นผู้ชายหลายคนจุดคบเพลิงสว่างวูบวาบถือมีดถือปืนหอกดาบกระหืดกระหอบพากันมาเกิดอะไรขึ้นลุงบือเสือเสือตัวใหญ่คาบหมูของข้าไปกินนั่นรอยมันลากไปนั่นข้าเห็นกับตาลุงบือบอกลูกบ้านของตนอย่างตื่นเต้นตามมันเถอะลุงมันคงลากไปไม่ได้ไกลนักหรอกเสืออะไรกล้าเข้ามาคาบหมูถึงในหมู่บ้านแต่ก่อนแต่ไรก็ไม่เคยเห็นมีถึงมีก็อยู่แต่บนดอยโน่นบางคนพูดขึ้นด้วยความประหลาดใจ ไปตามรอยมันไป พรานอูซึ่งเป็นพรานในหมู่บ้านชักชวนขึ้นด้วยความอาถรรพ์ลุงบือและชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านอีกสี่ห้าคนก็เห็นด้วยถือคบเพลิงและอาวุธตามกันออกไปทันทีรอยเสือลากหมูผ่านกอหญ้าและพุ่มไม้แหลกลู่เป็นทางเห็นชัดเจนเปรี้ยงเปรี้ยงคนที่มีปืนก็ยิงปืนสาดเข้าไปในป่าคนไม่มีปืนก็ตีเกราะเคาะไม้ตะโกนเสียงดังๆเอาเสียงเข้าขับไล่พักเดียวเท่านั้นเมื่อตามถึงริมห้วยก็ได้เห็นซากของหมูถูกทิ้งไว้ส่วนเสือที่หิวโหยตัวนั้นหนีไปในดงไม้ซึ่งขึ้นอยู่หนาแน่นทั่วบริเวณซุ่มยิงมันไหมลุงบือมันอาจจะย้อนกลับมากินซากนะพรานอูถามอย่าเลยอันตรายดึกแล้วขัดห้างก็ไม่ทันปล่อยไว้ตรงนี้แหละพรุ่งนี้เช้าค่อยมาแล่เนื้อก่อไฟกองใหญ่ๆทิ้งไว้มันเห็นไฟคงไม่กล้าย้อนกลับมาลุงบือบอกคนอื่นๆก็เห็นด้วยช่วยกันหาฟืนมาก่อไฟจนลุกโชนสว่างโชติช่วงยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่อีกคนละนัดเพื่อไล่เสือแล้วก็พากันเดินกลับเข้าหมู่บ้านไปครั้นพอรุ่งเช้าลุงบือพรานอูและเพื่อนบ้านก็พากันรีบรุดกลับไปที่ซากหมูมุ่งหมายจะแล่เนื้อแต่ครั้นพอไปถึงก็ต้องตกใจเพราะหมูตัวนั้นเหลือเพียงโครงกระดูกหัวขาและหนังเนื้อดีๆเครื่องในหายไปหมดไม่เหลือเลยรอบๆบริเวณมีรอยตีนเสือขนาดใหญ่อยู่ชัดเจน เฮ้ยลุงบืออุทานมันร้ายจริงๆมันไม่กลัวไฟย้อนกลับมากินหมูหมดเลยตามมันเถอะลุงมันต้องอยู่บนดอยแถวนี้แหละ พรานอูบอกแล้วนำพาทุกคนเดินแกะรอยไปตามป่าริมห้วยซึ่งมีรอยของมันเหยียบย่ำไว้แต่ตามไปได้พักเดียวรอยนั้นก็สูญหายหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจึงต่างหมดความพยายามพากันกลับไปส่งข่าวให้คนในหมู่บ้านรู้ว่าเสือใหญ่ตัวนั้นมันยังคงลอยนวลชาวบ้านอุมดาคีทุกหลังคาเรือนต่างวิตกกังวลพากันซ่อมแซมคอกหมูเอาไม้มากั้นให้สูงบ้างก็หาหนามมาสุมเกรงว่าเจ้าเสือนั่นจะย้อนกลับมาอีกระวังตัวกันนะพวกเราอย่าประมาทประตูบ้านประตูช่องปิดกันให้ดีกลางคืนมืดมืดอย่าลงจากเรือนลุงบือหัวหน้าบ้านตักเตือนลูกบ้านทุกคนและแล้วเหตุการณ์ร้ายก็เกิดซ้ำขึ้นอีกเพราะเดือนหนึ่งต่อมาประมาณหลังเที่ยงคืนทุกคนในหมู่บ้านก็ได้ยินเสียงปืนดังลั่นขึ้นที่บ้านของตามะโยเสียงของตามะโยตะโกนโวยวายลั่นก้องไปทั่วว่าเสือเสือเข้าบ้านข้าเสือเข้าบ้านข้า ลุงบือได้ยินก็ผวาตื่นคว้าปืนตะโกนร้องเรียกคนให้ไปช่วยกันพอไปถึงก็เห็นตามะโยยืนตัวสั่นอยู่แกพูดละล่ำละลักว่า ลุงบือเสือตัวใหญ่มันคาบหมูดำของเฮาไปแล้ว แกยิงมันเหรอยิงถูกไหมลุงบือถามขึ้น ถูกเฮายิงถูกแต่แต่มันไม่เป็นอะไรเฮาเห็นกับตามันหนังเหนียวมันคาบหมูเฉยหันมามองเฮาทำตาขวางเขียวปัดเฮาขนลุกหมดเลยมันมันไม่ใช่เสือธรรมดาซะแล้วตามะโยบอกลุงบือขณะนั้นพรานอูก็ถามขึ้นบ้างว่าตามะโยแกยิงมันถูกแน่เหรอใกล้ๆแค่นี้ข้ายิงไม่พลาดแสงจันทร์ก็สว่างอย่างนี้ ทุกๆคนประหลาดใจถือคบไฟไปส่องดูเห็นแต่รอยตีนเสือรอยลากหมูแต่ไม่มีรอยเลือดของเสืออยู่เลยคืนนั้นไม่มีใครกล้าออกตามเพราะตามโยห้ามว่าอย่านะอย่าตามมันเป็นเสือผียิงมันไม่เข้าเชื่อข้าเถอะทุกๆคนได้ฟังก็ขนลุกซู่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ในใจลึกๆก็กลัวกันทุกคนพอรุ่งเช้าจึงพากันออกตามรอยไปเห็นซากหมูเหลือเพียงกระดูกอยู่ริมห้วยส่วนเสือหายไปตามเท่าไรก็ไม่เห็นเช่นครั้งแรกเสือลึกลับตัวนั้นมันดอดเข้ามาคาบหมูอีกเป็นหนที่สามในอีกเดือนหนึ่งถัดมาชาวบ้านจึงสังเกตเห็นว่าคืนที่มันปรากฏตัวจะเป็นคืนวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำพระจันทร์เต็มดวงเวลาหลังเที่ยงคืนทุกครั้งเมื่อสังเกตรู้ดังนั้นพรานอูกับลุงบือหัวหน้าบ้านจึงไปขัดห้างริมห้วยซึ่งคาดว่าเป็นทางเสือผ่านในคืนวันเพ็ญขณะที่คนทั้งสองกำลังโงกง่วงกันอยู่นั้นพลันสายลมยามดึกก็พัดมาวูบวูบพรานอูซึ่งเป็นพรานจมูกไวก็สัมผัสกับกลิ่นของเสือร้ายแกรีบสะกิดกระซิบบอกลุงบือซึ่งนั่งอยู่ข้างๆว่าลุงบือเอาได้กลิ่นของมันลุงบือได้ยินก็สะดุ้งรีบขวาปืนขึ้นเตรียมตัวจ้องมองลงไปอย่างเบื้องล่าง ท่ามกลางแสงจันทร์สลัวร่างของเสือโคร่งตัวมหึมาก้าวออกจากพุ่มไม้ช้าๆมันแหงนหน้าถลึงตาเขียวปัดวาวาวขึ้นมองดูพร้อมแยกเขี้ยวคูคำรามในลำคอมันคำรามเบาๆแต่พลังเสียงของมันสายตาของมันและภาพของมันทำให้พรานอูและลุงบือถึงกับตะลึงจังงังมือสั่นตัวสั่นแทบจะลืมหายใจไปชั่วขณะหนึ่งแต่ครั้นพอได้สติลุงบือก็ตะโกนขึ้นว่ายิงยิงมันต่อจากนั้นปืนในมือของคนทั้งสองก็ระเบิดดังเปรี้ยงเปรี้ยงกลิ่นดินปืนฟุ้งตลบเสือใหญ่คำรามโฮกพุ่งผ่านหายวับเข้าไปในพุ่มไม้อย่างรวดเร็ว มันถูกปืนของเราแล้วมันต้องบาดเจ็บแน่นอนลุงบือและพรานอูต่างบอกกันใจเต้นระทึกโครมครามอยู่ในอกแทบจะระเบิดออกมาเงียบเสียงมันเงียบไปป่าริมห้วยบริเวณนั้นก็พลันเงียบสงัดตามไปด้วยจักจั่นรีดริงเรไรเงียบตามกันไปหมดลมก็นิ่งไม่พราวพัดเลยมันไปแล้วพรุ่งนี้ค่อยตามไปเก็บมันลุงบือบอกแล้วนั่งหลับบ้างตื่นบ้างจนกระทั่งรุ่งเช้าดวงตะวันขึ้นแล้วก็ลงจากห้างสำรวจไปทั่วบริเวณแต่ไม่เห็นรอยเลือดสักหยดเลยสร้างความประหลาดใจให้กับลุงบือและพรานอูยิ่งนักแปลกมากทำไมมันไม่เป็นอะไร เอ๊หรือมันจะหนังเหนียวจริงๆอย่างตามะโยว่านั่นน่ะสิมันคงจะไม่ใช่เสือธรรมดาเสียแล้วคนทั้งสองต่างบอกกันและกันด้วยความพิศวงและสังหรณ์ใจต่อลักษณะอันลึกลับของเจ้าเสือตัวนั้นครั้นพากันกลับมาถึงหมู่บ้านในตอนสายก็ต้องใจหายวาบด้วยคนในหมู่บ้านตะโกนลั่นบอกว่าลุงบือเร็วเข้าเมื่อคืนเสือเข้ามากัดหมูในคอกของลุงสามตัวตายหมดเลย มันดอดเข้ามาตอนดึกๆน่ากลัวเหลือเกินลุงบือกับพรานอูวิ่งไปดูก็ตกใจเห็นหมูสามตัวนอนตายอยู่ในคอกแต่ละตัวมีสภาพที่น่าสังเวชเป็นแผลเวอะหวะที่คอที่ท้องมีเลือดไหลนองลุงบือและพรานอูต่างพากันผวารู้แน่แก่ใจทันทีว่าเจ้าเสือนั่นจะต้องเป็นตัวเดียวกันกับที่เขายิงมันเมื่อกลางคืนที่ผ่านมานี้มันคงโกรธจึงเข้ามาในหมู่บ้านแล้วกัดหมูของลุงบือตายจนหมดคอกชาวบ้านทุกคนต่างหวาดผวาร่ำลือกันไปแน่ใจว่ามันจะต้องเป็นเสือผีเสืออาคมด้วยเหตุผลสองประการคือ หนึ่ง มันจะปรากฏตัวเฉพาะคืนวันพระจันทร์เพ็ญเต็มดวงเท่านั้น สอง มันต้องเป็นเสือผีเสืออาคมเพราะปืนยิงมันไม่เข้าและมันหายไปอย่างไร้ร่องรอยตามมันไม่เจอเลยเวลาผ่านไปหกเดือนเสียหมูไปเก้าตัวลุงบือและพรานอูพยายามหาทางปราบแต่ก็ไม่สำเร็จจนวันหนึ่งในเดือนที่เจ็ดได้ยินข่าวว่าทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสารวินที่หมู่บ้านแม่ลาท่ามีหมออาคมชาวตองซูคนหนึ่งมีอาคมขลังสามารถปราบเสือผีเสืออาคมได้ลุงบือจึงชวนพรานอูลงเรือข้ามแม่น้ำสารวินไปเล่าเรื่องให้ฟังและขอความช่วยเหลือซึ่งหมออาคมชาวตองซูคนนั้นก็ตกลงยินดีติดตามมายังหมู่บ้านอุมดาคีพอมาถึงก็รีบประชุมลูกบ้านวางแผนปราบเสือผีลี้ลับตัวนั้นวางแผนกันว่าจะนำหมูตัวหนึ่งไปผูกเป็นเหยื่อล่อไว้ตรงปากทางเข้าหมู่บ้านจุดที่เสือผีตัวนั้นมันเดินผ่านแล้วหมออาคมชาวตองซูกับลุงบือและพรานโอจะขัดห้างบนต้นไม้ใกล้ๆคอยซุ่มยิงมันด้วยปืนอาคมซึ่งปลุกเสกไว้แล้วชาวบ้านอุมดาคีทุกคนต่างดีอกดีใจภาวนาขอให้การปราบเสือผีจงสำเร็จจะได้นอนตาหลับหายผวากันเสียที ก็ช่างบังเอิญเหลือเกินตอนบ่ายวันนั้นกองวัวต่างขนสินค้าของสางอุ่นเปิงได้เดินทางผ่านมาแวะพักที่ชายห้วยเชิงดอยหลังจากปล่อยวัวไปกินหญ้ากินน้ำแล้วจัดทำที่พักกันเสร็จแล้วสางอุ่นเปิงกับจายโพก็เดินทางเข้าไปในหมู่บ้านตอนใกล้ค่ำเพื่อบอกกล่าวขออนุญาตพักแรมคืนตามมารยาทที่ดีมอบเกลืออันมีค่าให้ลุงบือถุงหนึ่งพูดขึ้นว่าโอ๊ะมือโชเปอร์พ่อลุงหัวหน้าบ้านเอาเป็นนายฮ้อยกองวัวต่างจะขออนุญาตพักแรมคืนริมห้วยสักคืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าเฮาจะเดินทางต่อไป ลุงบือซึ่งขณะนั้นนั่งอยู่กับหมออาคมชาวตองสู่ก็พูดตอบขึ้นว่า พักเถอะนายฮ้อยแต่ระวังตัวด้วยนะหมู่บ้านของเฮามีเสือผีมารบกวนมันฆ่าหมูไปเก้าตัวแล้วคืนนี้เป็นคืนวันเพ็ญมันจะมาอีกเฮากับหมออาคมผู้นี้จะคอยจัดการกับมัน ขอบคุณพ่อลุงหัวหน้าบ้านที่ตักเตือนขอบคุณสร้างอุ่นเปิงตอบรับความหวังดีนั้นแล้วก็รีบเดินทางกลับค่ายพักกองวัวต่างของตนตอกหลักมนอาคมไว้สี่ทิศป้องกันภัยอย่างที่เคยทำเสมอมา กลางดึกคืนนั้นดวงจันทร์เพ็ญสว่างโพลงอากาศเย็นเยือกบนต้นไม้ปากทางเข้าหมู่บ้านหมออาคมชาวตองซูลุงบือและพรานอูนั่งซุ่มกันอยู่ส่วนหมูที่เป็นเหยื่อเสือนอนหลับในคอกไม้ถัดไปไม่ไกลอยู่ในระยะวิถีกระสุนแลเห็นชัดเจนใต้แสงจันทร์หลังเที่ยงคืนได้เพียงครู่เดียวจู่ๆเสียงริงรีดเรไรที่ร้องระงมอยู่ก็พากันเงียบกริบไปเฉยๆทำให้บริเวณนั้นสงบสงัดวังเวงไปทั่วพรานอูสะกิดหมออาคมแล้วกระซิบว่า พ่อหมอมันมันจะมาแล้วมันเคยมาในเวลานี้เตรียมตัวเถอะหมออาคมก็ผงกหัวรับรู้กระซิบตอบว่า ดีละ หากมันมาแกสองคนเฉยไว้นะข้าจะจัดการเองปืนลงอาคมเท่านั้นจึงจะกำจัดมันได้ใกล้ๆแค่นี้ไม่พลาดหรอกคืนนี้จะเป็นวันตายของมันคอยดู ทั้งลุงบือและพรานอูต่างใจสั่นระทึกเบิกตาจ้องลงไปเพียงครู่เดียวเท่านั้นก็ได้กลิ่นสาบสางโชยมาโอ้มันมาแล้วมันมาจริงๆตามที่คาดโผล่หัวออกมาจากพุ่มไม้ย่างสามขุมตรงไปที่หมูซึ่งนอนหลับอยู่แล้วบัดดลเจ้าหมูก็ตื่นรู้สึกตัวด้วยสัญชาตญาณแต่ไม่ทันแล้วเมื่อเสือตัวนั้นกระโจนเข้าไปตะปบเอาปากคาบคอหมูชะตาขาดร้องหวีดขึ้นสุดเสียงดิ้นอยู่ครู่เดียวก็แน่นิ่งเสือผีคาบลากตัวของมันออกมาอย่างใจเย็นหมออาคมชาวตองซูประทับปืนจ้องพอได้จังหวะก็ยิงเปรี้ยงเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวสิ้นเสียงปืนร่างของเสือผีก็เซถลาสุดหวบและร้องคำรามเสียงดังแต่บัดเดี๋ยวเดียวเท่านั้นมันก็กลับลุกขึ้นมาอีกพุ่งตัวกระโจนหนีไปอย่างรวดเร็วต่อหน้าต่อตา มันโดนปืนของพ่อหมอแล้ว พรานอูร้องขึ้น แต่มันยังหนีไปได้ลูกปืนของพ่อหมอเอามันไม่อยู่ลุงบือหัวหน้าบ้านบอกด้วยเสียงตื่นเต้นใจหายกลัวว่าเจ้าเสือผีจะรอดไปอีกคนแต่หมออาคมหัวเราะฮือฮือพูดบอกอย่างมั่นใจว่า ไม่รอดหรอกนัดเดียวก็อยู่พรุ่งนี้เช้าตามรอยเลือดไปก็จะได้เห็นศพของมันตามคืนนี้ไม่ได้แล้วพ่อหมอลุงบือถามเสียงสั่นๆไม่ได้อันตรายบอกดังนั้นแล้วก็ลงจากห้างจุดคบไฟส่องเห็นรอยเลือดกองใหญ่ของเสือร้ายกระจายสาดอยู่บนพื้นดิน จะกล่าวฝ่ายทางค่ายพักแรมกองวัวต่างที่ริมห้วยขณะนั้นจ่ายเสมซึ่งนั่งเฝ้ายามอยู่ข้างกองไฟกับสวยจันได้ยินเสียงปืนดังแว่วมาก็พากันพูดขึ้นว่า เอ้ยเสียงใครยิงอะไรน่ะแล้วครู่หนึ่งต่อมาคนยามทั้งสองก็ต้องสะดุ้งโหยงตกใจอย่างคาดไม่ถึงเพราะได้แลเห็นร่างใหญ่ยาวของพยัคฆ์ร้ายตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากพุ่มไม้มันก้าวย่างเดินสวนเซมาแล้วหมดแรงล้มลงกลางดินนอกเขตหลักมนตัวของมันสั่นระริกคำรามเบาๆแต่ได้ยินชัดท่ามกลางความเงียบสงัดของรัตติกาล ทันทีที่ได้เห็นยามข้างกองไฟทั้งสองก็ผวาเพ่นพรวดตามกันไปหน้ากระโจมของสางอุ่นเปิงสางอุ่นเปิงรู้สึกตัวตั้งแต่ได้ยินเสียงปืนดังมาแล้วเขารีบลุกขึ้นหยิบย่ามหยิบดาบหยิบปืนเดินออกไปดูก็ได้เห็นเสือใหญ่ลายพร้อยตัวนั้นนอนตะแคงสำลักเลือดอยู่อาการของมันสาหัสมากนายฮ้อยเสือตัวนี้เป็นอะไร คนในกองวัวต่างพากันถามคุมเชิงอยู่ห่างๆไม่กล้าเข้าไปใกล้ มันไปกัดหมูของชาวบ้านแล้วโดนปืนเขายิงมาคงไม่รอดแล้วเลือดไหลมากเหลือเกินสางอุ่นเปิงตอบลูกน้องพลางจ้องดูเสือที่บาดเจ็บใกล้จะสิ้นใจด้วยความสมเพชเวทนาต่อชะตากรรมเสือตัวนั้นเป็นเสือแก่เพราะผิวของมันไม่สดสวยส่วนที่เป็นลายเหลืองนั้นขาวซีดบ่งบอกถึงความชราแสงจันทร์และแสงไฟส่องให้เห็นดวงตาของมันที่ฉายแววอ่อนระโหยสิ้นเรี่ยวแรงไม่มีพิษไม่มีภัย เจ้าเสือเอ๋ยอย่ากลัวเรานะเราไม่ทำร้ายเจ้าซ้ำเติมหรอกจงอย่ากลัวสางอุ่นเปิงสำรวมใจส่งกระแสจิตพูดบอกมันด้วยความเมตตาครู่หนึ่งต่อมาทุกๆคนในที่นั้นก็ต่างพากันตกตะลึงเพราะได้เห็นภาพที่น่าพิศวงจนขนลุกไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยในชีวิตเพราะที่ส่วนหัวของเสือตัวนั้นมันค่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปราวกับภาพแห่งความฝันโอ้ อะไรนั่นหัวใหญ่หูใหญ่ลายพร้อยกลายเป็นหัวหูหน้าตาของคนต่อมาส่วนลำตัวส่วนขาเลือนหายเป็นร่างของคนเต็มตัวขึ้นมาแทนจากร่างของเสือใหญ่กลับกลายเป็นร่างของชายชราอายุไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบปีแต่หางยาวลายนั้นยังคงส่ายไปมาช้าๆอยู่คนในกองวัวต่างตกใจสะพรึงกลัวถอยหนีห่างแต่สางอุ่นเปิงไม่กลัวเดินเข้าไปใกล้นั่งลงพูดถามยังเวทนาว่า พ่อลุงพ่อลุงเป็นใครอย่ากลัวเฮานะเฮาจะช่วยพ่อลุงเองชายชราลึกลับนอนตะแคงหายใจระรวยพูดอย่างอ่อนแรงขึ้นว่า เฮา เฮาชื่อจ่อสา เรียนมนต์สมิงตอนวัยหนุ่มพอแก่เฒ่าลงมนต์เข้าตัวต้องกลายเป็นเสือทุกคืนวันเพ็ญแก้อาถรรพ์ให้ตัวเองไม่ได้ ช่วยด้วยช่วยด้วยเฮาอยากพ้นจากอาถรรพ์มนต์เฮาไม่อยากเกิดเป็นเสือในภพต่อไป ชายชราประหลาดลึกลับพูดตัวสั่นเทิมดวงตาของแกมีแววหวาดกลัวทุกข์ทรมานสางอุ่นเปิงครั้นรู้แล้วก็แสนจะสงสารบังเกิดจิตกรุณาพูดบอกแกขึ้นว่าพ่อลุงจอสาเฮาจะถอนมนต์สมิงให้สำรวมใจให้ดีเถอะเฮาจะถอนมนต์ดำให้บัดนี้ นายฮ้อยหนุ่มไม่ชักช้าหยิบด้ายสายสิญจน์ออกจากย่ามเอามีดสั้นตัดมัดต่อกันเป็นวงภาวนาอาคมถอนอาถรรพ์ที่ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อครูบาทูนะผู้ทรงคุณแล้วเสกเป่าไปจากนั้นก็คล้องเข้าที่ส่วนศีรษะของชายชราบัดดลนั้นทุกๆคนก็เห็นร่างของชายชราสั่นเทิมสะดุ้งเฮือกเฮือกหางยาวลายพร้อยฟาดกระทบดินดังตุบตุบน่าสยองแล้วอึดใจต่อมาหางนั้นก็สั้นลงสั้นลงแล้วหายวับไปโอ้น่าอัศจรรย์เหลือเกินสางอุ่นเปิงพูดบอกแกด้วยเสียงที่อ่อนโยนว่า พ่อลุงอาถรรพ์มนต์สมิงในตัวของพ่อลุงเสื่อมสูญไปแล้วหางของพ่อลุงหายไปแล้วจงสบายใจเถอะดวงตาของชายชราลึกลับฉายแววแห่งความดีใจเต็มตื้นใจแกพยายามพลิกตัวหงายประนมมือระหว่างอกพูดขึ้นอย่างยากเย็นเป็นครั้งสุดท้ายว่า ขอบคุณที่ช่วยเหลือ พ่อชื่ออะไร เฮาชื่อสางอุ่นเปิงพ่อลุง สางอุ่นเปิง สางอุ่นเปิง ชายชราพร่ำเพ้อเบาๆหยาดน้ำตาไหลเต็มเบ้าตาย้อยลงมาอาบแก้ม พ่อลุงพุทโธ พุทโธ จงนึกถึงพุทโธเถอะพุทโธคือพระเจ้าพาราจะช่วยให้พ่อลุงพ้นจากวิบากทุกข์ชายหนุ่มก้มลงบอกทางสวรรค์ให้แกด้วยความเวทนา พุทโธ พุทโธ แกพึมพำเสียงแผ่วพริ้วเปลือกตาค่อยๆปิดลงแล้วครู่ต่อมาก็สิ้นใจต่อหน้าต่อตาของสางอุ่นเปิง เช้าวันรุ่งขึ้นนายฮ้อยหนุ่มสั่งให้ลูกน้องหาฟืนแห้งๆมาก่อเป็นกองฟอนแล้วหามร่างของตาจอสาสมิงเฒ่าผู้น่าสงสารขึ้นวางเพื่อทำพิธีเผาขณะนั้นลุงบือหัวหน้าบ้านและคนอื่นๆตามรอยเลือดของเสือมาถึงกองวัวต่างพอได้เห็นร่างของตาจอสานอนอยู่บนกองฟอนต่างก็พากันแปลกใจตกใจร้องถามมาว่า พ่อเฒ่าคนนี้เป็นอะไรตายนายฮ้อยแกมากับคณะของนายฮ้อยเหรอ ไม่ใช่หรอกพ่อลุงหัวหน้าบ้านแกถูกยิงมาจากหมู่บ้านของพ่อลุงนั่นแหละแกมาล้มตายอยู่ต่อหน้าของเฮาสางอุนเปิงบอกทุกๆคนมิได้ปิดบังทันใดนั้นหมออาคมชาวตองซูก็พูดขึ้นด้วยเสียงที่ภาคภูมิใจว่า นี่ละสมิงที่ข้ายิงเมื่อคืนนี้มันเป็นสมิงเฒ่าเห็นฝีมือของข้าหรือยังชาวบ้านต่างพากันดีใจช่วยหาฟืนมาสุมเพิ่มเติมแล้วจุดไฟเผาแทบจะทุกคนพูดอย่างโล่งใจว่า สมิงเฒ่าตายแล้วต่อจากนี้ไปหมู่บ้านอุมดาคีของเฮาจะได้สงบสุขเสียที สางอุ่นเปิงได้ยินดังนั้นก็ให้รู้สึกเวทนายิ่งนักเวทนาทั้งสมิงเฒ่าและหมู่ชาวบ้านทั้งหลาย เขาสั่งให้วัวนำเคลื่อนกระบวนเดินออกจากชายห้วยอุมดาคีเดินห่างออกไปห่างออกไปพักใหญ่ต่อมาหันหลังกลับไปมองทางหลังอีกทีก็มองไม่เห็นภาพของชาวอุมดาคีเหล่านั้นแล้วป่าดงพงไพรบดบังไว้จนหมดสิ้นแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งในความทรงจำที่ไม่เลือนหายคือภาพและเสียงสั่นพริ้วของสมิงเฒ่าที่ดังอยู่ว่า พุทโธ พุทโธ ก่อนจะสิ้นใจก็ยังจำได้สางอุ่นเปิงจึงพึมพำขึ้นว่า ไปดีเถอะพ่อลุงไปดีเถอะนะสางอุ่นเปิงคิดอยู่ในใจดังนั้นแล้วก็ก้าวเดินไป